หนูขอเช็คกล้ามเนื้อ
อ่า
Chateaubriand กับ ribeye dry age ก่อนนะคะ
ตอนนี้โอเคเดี๋ยวไว้
สักครู่ค่ะ
นี่เนื้อ
สรุปนะ
ข้าวน้ำปลาค่ะข้าวอบกระเทียมหมูย่างลิ้นวัวย่างสองผลไม้ยูสึChateaubriand
พายหมด
เป็น 430 กรัมนะคะ
นมก็ใส่ อ๋อ
ครับ
picanha ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมที่ว่า diet
ไม่ใช่ค่ะ ribeye dry age ค่ะ 500 กรัมนะคะข้าวอบมันเนื้อหนึ่งแล้วก็บาแวต590
โอเค โอเค ครับ
กรัม ตัวนี้เสิร์ฟเป็น medium ค่ะ
แล้วมัน
โอเค
คือตัวใช้นม
โอเคยังคิดว่า
อันนี้เป็นจานร้อนนะคะ
หรือใช้มากมันเละ
อ๋อ
ผมก็เลยใช้ไอ้ตัวไอ้
ขอโทษค่ะ ตัวนี้เป็นจานร้อน
โอเคยัง
ผสม5 ต่อ 1
โอเคค่ะ ถ้าไม่พอสั่งเพิ่ม
กำลังดีนะ
คือแบบ
ได้
คือ
ทานเนื้อดิบไหมคะ
เอออยากกิน
ทีนี้โย
คาปาโช
อยากกินอยากเฮ้ย
เกิร์ต ผมใช้ชิมมั่วๆของยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ
นี่ เขาถามทานเนื้อดิบไหมคำปาโช
คาปาโชไหมคะ
ได้ครับผมทานได้ครับ
ทานใครจะทานเนื้อดิบบ้างไม่ทาน
ผมไม่ทานอยู่อย่างเดียวคือผู้ภาษา
เฮ้ยทานป่ะเนื้อดิบ
นอกนั้นทานหมด
ทานป่ะ
ชี่เล็กค่ะ
สำหรับ3 คน
ประมาณ 80 กรัม
80 กรัม80 กรัมโอเค
โอเคค่ะ
ทานหมดแล้วอะไรเป็น
ส่วนตัวเนื้อเป็น medium rare หมดเลยนะคะ Chateaubriand เดี๋ยวเสิร์ฟเป็นจานร้อน
ครับ มีของกลุ่มผู้หญิงอ่ะที่บอก
จานร้อนแล้วก็พลิกเนื้อในจานได้นะคะ
อืม
ถ้าต้องการสุกเพิ่มก็เอาไป
โอเค
grill เพิ่มได้นะคะ
โอเคโอเคไม่ต่ออยากจะกินนั่นป่ะ hash brown ที่นี่อร่อย
hash brown ไหมคะ
ที่นี่อร่อยนะ hash brown
ต่อฮะ เวลาต้ม
แล้ว
น้ำดื่มรับอะไรดีคะ
น้ำดื่มน้ำดื่มอะไรน้ำดื่ม
น้ำเปล่าค่ะ
เฮ้ยข้างล่างคืออะไรเอ่ย
เป็นเกลือ เกลือ
เกลือ
ใช่ ดูดความชื้น
นี่อันนี้ไปถ่ายทำหน่อยได้ไหม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ ตามสบายนะครับตรงนี้จะวุ่นวายนิดนึงเดี๋ยวตามสบายนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ปีนี้ได้ทาน3 หนแล้ว
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยโหขายดีจริงๆมีเพื่อนเพื่อนอยากมาทานอีก
ตามสบายครับ
ครับขออนุญาตนะ ยังทานไม่ครบทุกเมนู ยังทานวันนี้น้องแนะนำให้กินอะไรนะเนื้อดิบเนี่ย ผมยิงของคุณขึ้นไปคนดูเยอะกว่าทุกครั้งเลย
โอ้
เลยต้องมาทำอีก <laughs> นี่ขออนุญาตถ่ายทำซะหน่อย
ใช่ อันนี้ลิ้นวัวย่างครับ
ลิ้นวัวย่าง โอ้นี่จานเด็ดเลยผมเลยสั่งมื้อนี้2 ที่เลย
ครับ
นี่ครับ โอ้โห เออน้องไข่ดองจองไว้เอามาเสิร์ฟตอนไหนดี
สั่งไว้9 ฟอง
ใช่ ลูกสาวอยากได้เพิ่มอีกบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องบอกล่วงหน้าร้านนี้ก็ไม่ได้ นี่เกลือพิเศษ
ลิ้นวัวย่างครับรสเจ็ดครับ
ขออนุญาตนะคะ โปรเจกต์ค่ะ ซาชีสค่ะ ตัวเนื้อจะเป็น tenderloin
นี่คือเนื้อ
เนื้อ
ชื่อ
คาปาโชค่ะ
คาปาโชเนื้อดิบ
ต้องทำดองไข่ดองเอง
เนื้อดิบค่ะ ราดน้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำมันองุ่นนะคะ
ที่บ้าน
แล้วทานยังไงเอ่ยเข้าปากอย่างเดียว
แนวให้ทานเลยค่ะ
ทานเลยครับอย่างนี้เลย
ลิ้นวัวย่างค่ะแนะนำทานตอนร้อนๆ
อย่างนี้นะ
อันนี้
นะคะ
นี่เลย
ลิ้นใช่ไหมเ
ใช่
ทานเลยนะ
อ อมาแล้ว
นี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
หิวพอดี
หิวพอดี สารภาพเลย
ดีไหมคะ ทานกับไวน์น่าจะเข้า
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยมาก
เหรอ
รีบทาน ต่ออันนี้อร่อยต้องชิม เฮ้ยเร็ว
เหรอดีเหรอ
เขาบอกเนี้ยทานรีบทานนะน้ำหมด
อยากหมด
น้ำหมดนะน้ำหมด
ค่ะ
มึงอ่ะ
แล้วไข่ดองนี่ค่อยกินยังไงนะกินกับข้าว
จริงๆซอยเกี๊ยวข้าวอยู่
เปิดงานแล้วนะ
อาจารย์ติ๋มอันนี้อร่อยมาก
เนื้อดิบใช่ไหม แล้วไอ้เนี่ย
นี่ถ้าเป็นแบบ
คุณไม่รู้สึกเลย
เลยทำที่บ้านง่ายมาก
ชีส
เขาแนะนำว่าไข่แดงเฉยๆข้าวร้อนๆข้าวญี่ปุ่นร้อนๆแล้วก็
เป็นไง
เขาขายในตู้
ต้องทานร้อนๆนะเย็นมากเลย
เหมือนตู้แช่ไวน์อ่ะ
อร่อยมากวันนี้
เขาขายอยู่ในโลตัส
สองจานเลยครับ
เหนียวหนึบหนึบเลย
ลิ้นฮะลิ้นสองเลยครับสอง
ขาย
ใช้เกลือประมาณ
ลิ้นเนี่ย
ไม่เกิน 2% นะแล้วแต่คุณชอบเค็มแค่ไหน
นะ
แล้วคุณหมักในตัวมันแล้วทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก 20
แล้วคุณลองฟังนะลิ้นเนี่ยที่มันนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงัวตัวผู้
เหรอ
เพราะงัวตัวเมียจะพูดมาก สุดครบสูตรเมื่อกี้แบบรีบทานเร็วๆเพราะกลัวจะหมด นะครับ คุณตรงใจ ลิ้นเป็นไง ดีมากนะ เขาขออนุญาตเปิดข้างบนเปิดข้างบนแล้วหมุน
หนุ่มไม่ค่อยสนใจสลัด
เอาเลยน้องหนูโชว์เลย
ผมมองที่อะไรไหมผมต้องแฮชกราว
โชว์เลยโชว์เลยเชิญครับ หนูทานเลย นี่ นี่ จิ้มจิ้มจิ้ม
ช้อนกลาง
จิ้ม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  แล้วคลุกก็เดี๋ยวสุกเลยสุก
เดี๋ยวเราแบ่งกันสองอันหนุ่มก็จะอันเรา
ข้าวอบมันนะ
ข้าวอบมันเนื้อค่ะ
เอานี่แล้วอันนี้เมนูเด็ด
แต่ว่าเนื้อด้านบนวันนี้เป็นส่วนริบอายนะคะ
โอ้ยหอมมากโอ้ยเสียดายคนไม่ได้นั่งกินตรงนี้เหมือนเราหอมมาก
หนีไม่ทันเนื้อไง มันนำมาผมอดไปด้วย
กลิ่นดีมากกลิ่นดีมาก
เมื่อก่อนบอกว่าไม่ทานเนื้อพอเริ่มไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดแล้วก็อบไว้
แบบว่าเฮ้ยอดไม่
ไว้ประมาณ 1
อ๋อ
ได้
นาที
เพิ่งมาหลด
เลยเลย
ให้เนื้อสุกนะคะ
แล้วควรจะทานกับไ
ก็เหมือนกันเมื่อก่อน
ค่ะ
ข่ดอง
ไม่ทานเนื้อค่ะ
ทานกับไข่ได้ค่ะแต่
มีคันนี้สิเนื้อแกะสิลองดู
จะออกไปทางหวานนิดนึงนะคะ
อร่อยกว่าเนื้ออีก อร่อยกว่าเนื้ออีกว่ะ
โอเค1 นาทีนะคะแล้วทานได้ช่วยบอกแล้วกัน
เนื้อแกะมันแล้วแต่คนทำนะบางร้านมันก็ทำไม่อร่อย
เดี๋ยวเรามาทานกันครับเมนูเด็ดอีกหนึ่งรายการ เราไม่เคยสั่ง
เออแล้วคุณหมาเป็นไงบ้าง
ก็ยังชั่วแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไข้สูงอยู่ ก็บ่ายนี้พอ นั่นก็ขึ้นไป39
โอ้ เยอะนะโอ้
ตอนที่ไปหาหมออ่ะ39.7นะคะ เราก็กลัวชักก็บอกให้เขารีบพาไปหาหมอ
ใช่เป็นไข้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะ แต่นี่มันลุมมาเลยล่ะ
หวัดอนุบาลแรงนะหวัดอนุบาล
อร่อยมาก โอ้ย
มันลุมเป็นไข้มาเลยนะ
นุ่มนวลมากเลยนุ่มนวลมากเนาะ
ผลก็เลยซมเลยอ่ะนอนซมอยู่2
อร่อยนะ
วัน 3 วัน
นี่ฮะเนื้อ
ยิ่งกว่าเป็นโควิดอีกนะตอนเป็นโควิดยังไม่แรงเท่านี้เลย
ตอนทำเจ๋งจริง ทำกับเกลือกับที่ไหน
มันตรงมันคันคัน
อร่อยมาก
ทำเก่งมากอร่อย
คืออะไรนะ
ต้องรสไม่ใช่เกลือครับ
ใส่เลยน้อง
เอาเลยค่ะ
ข้าวอบหมู
ข้าวอบหมูกระเทียม
เอาเลยน้องทำเลยน้องทำเลยทำเลย แค่นี้อร่อย
ผมชอบ
บ้างเนื้อบ้าง
กินสเต็กอะ
นี่นะครับอันนี้อร่อย
กับเกลือ
ดีมากเลย
มาก อันนี้ต้องแย่งกินแล้วก็ทานกับนุ่นนะไข่ดองโอ้โหอร่อยมากคุณสั่งแค่ฟองเดียวหมดสิทธิ์ครับผมสองฟองนะครับคุณห้ามกินเยอะมากกว่าหนึ่งฟองนะครับ
เสียดายอยู่อะ เมียโอเคตอนหลังก็ไปเห็นเข้า ไอ้ความที่
ห้ามกินมากหนึ่งฟองนี้ก็
เกลือ ถ้าจะไปมาก็ไม่เคยเจอเกลือผสมทัฟเฟิล
ริบอายได้เอง
ใช่ค่ะน้ำหนักไม่รวมกระดูกนะคะ
น้ำหนักไม่รวมกระดูก
อันนี้เก็บเลยนะคะ
ครับ ริบอายได้น้ำหนักไม่รวมกระดูก เอาเลย
เอาเลยค่ะ
ต้องรีบทานนะ
ก็เหมือนกับต้องบีบมะนาวหน่อยนะ
อันนี้ต้องรีบทาน โอ้ทิ้งภาพนะ
เนี่ย
เฮ้ยเขาเข้าท่านะไอ้ตัวนี้
ทานตอนร้อนๆเลย ribeye diet 50 วัน50 วัน50 วัน
ตอนนี้ที่พระเขาชีจันทร์
เขาชีจันทร์
เขาชีจัน
ที่หอน
เขาชีจันทร์ก็เลย
เราก็ไปชิมมาหน่อย
จอมเทียนไปหน่อย
แต่งบรรยากาศ
ผมว่าเขากินกับว่าเอ้ย
อร่อยมาก
อร่อย
อีกคันยาก
ธัญญาค่ะ
เอาเลย
พี่ขา สั่ง hash brown เพิ่มอีกลูกเลยค่ะ
ได้
อุ้ยทานเลยค่ะพี่เปิ้ล
เพราะว่า
เราก็เดี๋ยว
คนอื่นยังไม่ทันจะได้ทานเท่าไหร่เลย
อันนี้ไดเอทนะฮะไดเอท
สาวๆไม่ทานนะพี่เปิ้ล สาวๆแบ่งคนละครึ่งพอ
ไม่จิ้มอะไรเลยฮะโอ้โหนี่อร่อยมาก
รู้หน่อยจะ
เดี๋ยวอันนี้ต้องทานร้อนๆ
กินปู
จานจอดพริกขันย่าเป็นไง
ยัง
ยังเหรอ
นี่ก่อน
ไก่
ไดเอทอยู่อร่อยนะ
เป็นไง อร่อยไหม
อืม
ขันย่าครับพริกขันย่าอาจารย์จอด
กับคู่กับของก็กิน
มาแล้วเหรอ
ชาโตวิยอนครับไข่เฟรนช์นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบถ้าลูกค้าไม่ทานสุกไม่แนะนำสั่งเพิ่มนะครับ
ครับ คุณตุ๊กฮะเอาวันนี้รวมกันไหม
นี่ไม่ได้ไม่ต้องเฮ้ยตักนี่ตักนี่แล้วตักกินรวมกัน
มันได้ประหยัดพื้นที่ เหรอ
นี่ครับนี่ครับ นี่
ดูว่าทำอะไร
นี่นะครับนี่ไงนี่ไงไข่กับเนื้อนี่เนื้อ ข้าวอบมันเนื้อ เชิญเลยนะถ้าเบื่อจะทาน ได้เวลาแล้วได้เวลาได้เวลา ครับนี่ครับ ไข่ดองนะครับตักควรจะไข่ดองหนึ่งฟองนะครับแล้วคลุก นะครับ นะครับเมื่อกี้นี่เนื้อดิบๆอยู่นะเราอบไว้1 นาที แล้วก็ทาน
มันปลาอร่อยเว้ย
ถ้าเบื่ออย่างนี้อ่ะมันทำให้คนบางคนมันไม่ค่อยกล้ากินนะก็กลับมันนะ
โอ้ยของผมไม่กลับ
เออ
ผมไม่กลับ
ก็มันกลับ
เคี้ยวง่ายหน่อยเท่านั้นแหละ
ผมไปชอบนะว่าเนื้อร่องซี่โครง
เนื้อ
แล้ว
เนื้อโครง
เนื้อร่องซี่โครง
เนื้อสับ ผมชอบมันต้มพวก
ผมก็ต้มไปเรื่อยๆมันไปเรื่อยๆมันหอม
ต้มมันหอม มันหอม น้ำจะ
หอมมันหอมมันนั่นน่ะ
คุณต้องการรู้จักไอ้ซอสที่ซอสอยู่นะที่ซอส
เรากันมา
เป็นชื่ออะไรผมไม่รู้อ่ะมันมีขวดเหลืองขวดแดงอ่ะ
อร่อยมาก
มัน ขวดมันใหญ่ๆคล้ายซอสแม็กกี้อ่ะนะ
บาแวตค่ะเนื้อพื้นทอง
มา เนื้อพื้นทอง ที่เมื่อกี้แนะนำว่าเป็นเมนูที่ยังไม่ได้ชิม
เนื้อพื้นท้อง
มาแบบเนี้ยมันเคี้ยวสนุกดี
เรา
ไม่ต้องกลัวมด
ลองที่มีนะที่มีอ่ะ
นี่วาซาบินะวาซาบิ
โอ้ยมด
ที่มี
ที่นี่นะ
เออ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรเหรอเพราะมันทำ
มันฉับ นี่นะครับดูนะครับแค่เอาส้อมลงนั่นเองนะครับ ลงน้ำหนักส้อม
ผม happy กับเกี๊ยวพริกไทย
วาซาบิ
พริกไทยฮะ
มีอยู่แล้วเขาโรยมาแล้ว
โอเคไหม
อร่อยมาก เขามีวาซาบินะ
คือที่ผมสนใจจริงๆนะ
โอ้ นี่ไม่ได้ใช้มีดเลยนะ
หืม
ไม่ได้ใช้มีดเลย
ผมชอบบอแบกไงผมถึงได้ผมว่า แล้วก็อีกอันก็ ติดกับบาแวดเนี่ยตัวไหนไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ มันเป็นเนื้อแบบลีนเหมือนกันนะแล้วคุณใช้ไฟแรงแล้วก็แป๊บเดียว ข้างนอกเท่านั้นเองข้างในเป็นอย่างนี้ไม่งั้นเหนียว ผมชอบบาแวดมากกว่า
โอ้อร่อยอะ เออไม่เคยสั่งเนื้อท้องนะ
ที่คุณอธิบายนะว่ามันฉ่ำฉ่ำจริง
ทำไหม
ต้องไปเนี่ยต้องไปไว
มันมี texture เคี้ยว มัน
โอ้แล้วไปได้ดีกับนี่มาก
ตู้แช่
ใช่
ไม่ได้เลย
ใช่ส่วนใหญ่คนที่เขาไม่ได้กินไวน์เขาไม่ได้รู้แล้วก็
ๆมาการเรต้า
เก็บไม่ดีเก็บไม่เป็น
แล้วตู้แช่ผมเนี่ยนะผมพังไปตู้หนึ่งเนี่ยเพราะไอเสิร์ชเนี่ยแล้วอันที่สองก็คือ ARB แต่ว่า ARB เนี่ยผมค่อนข้างเสียดายมากเพราะผมซื้อตอนที่มัน ARB มันมา
อร่อย
แม่งตั้ง30,000เดี๋ยวนี้แม่งเหลือ10,000 กว่าบาท
ส้ม
เบียร์โอ้ยเมืองไทยก็เยอะนะ
รายการไหนที่สุดครับจานไหนที่สุดชอบจาน ลิ้น ชอบจานไหนที่สุดครับ
ลิ้นครับ
ชอบจานไหนที่สุดครับ
ตอบไม่ถูกเลยอ่ะชอบทุกจานเลย
ชอบทุกจานเลย ชอบจานไหนที่สุดครับ
ซี่โครงหมู
โต๊ะแรกที่เข้ามาเนี่ยก็กินลิ้นเยอะมากโต๊ะ
เนี่ยนี่คือกลุ่มที่ 3 แล้วนะ ทุกคนมีความเห็นเหมือนกันหมดเลยคือชอบลิ้น
หมดไปกี่ตัววะเนี่ยลิ้น